การแข่งขันเทคบอลชิงแชมป์โลก World Teqball Championship 2023 ที่สนามบางกอกอารีนา ประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยว จุฑาทิพย์ กันทะธง นักกีฬาทีมชาติไทย โคจรเข้ามาพบกับราฟาเอลล่า กิมิเนส นักกีฬาชาวบราซิล มืออันดับ 4 ของโลก ผลการแข่งขันปรากฏว่า ราฟาเอลล่า กิมิเนส มือ 4 ของโลก ใช้ความแข็งแกร่งความเหนียวแน่น เอาชนะจุฑาทิพย์ กันทะธงไปได้ 2-0 เซต ด้วยคะแนน 12-8 และ 12-10 ทำให้ราฟาเอลล่า กิมิเนสคว้าแชมป์โลกไปครอง ส่วนจุฑาทิพย์ กันทะธงทำได้เพียงรองแชมป์ ถือเป็นผลงานอันสุดยอดของนักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทย ที่สามารถผ่านเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งแรก ฝากติดตามชมติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยในกีฬาเทคบอลด้วยครับผม